สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ วันนี้จะชวนมาชมดอกคุณนายตื่นสายนะคะ คุณนายตื่นสายสีนี้สีหวานมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นกลีบสีเหลืองนะคะ ส่วนด้านปลายของยอดดอกนะคะ ปลายของกลีบดอกนะคะ จะเป็น เงาสีชมพูชมพูเป็นริ้วๆสีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หวานมากๆ น่ารักน่ารักมากแบบนี้นะคะ นำเรียกเขาว่าคุณนายแก้วตานะคะเพื่อนๆ คุณนายแก้วตานะคะ ตั้งชื่อจำง่ายๆเลยคือคุณนายแก้วตานะคะ คุณนายแก้วตาสีหวานๆนะคะ ออกโทนสีเหลือง แล้วก็ปลายยอดดอกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มีตัดแบ่งขายนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะมีคุณนายแก้วตานะคะนำไปปลูกหน้าบ้านนะคะ ให้สวยสะพรั่งแบบนี้เลย เขาติดตาดอกเก่งมากเลยนะคะ เพื่อนๆสีนี้ติดตาดอกเก่งมากนะคะ ดอกดกมากๆเลยนะคะ นี่ ใครที่จะอยากสร้างทุ่งนะคะ คุณนายแก้วตานะคะ ก็สามารถทัก LINE ID น้อมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095 ค่ะ 219 7328 วันนี้อากาศดีมากนะคะ เมื่อวานฝนตกช่วงเย็นนะคะ วันนี้ดอกไม้ก็เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สดชื่น น้องผึ้งก็ลงแล้วนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ ทักหาน้อมแจ้งว่าคุณนายแก้วตานะคะ คุณนายแก้วตาสวยๆแบบนี้พร้อมตัดแบ่งให้นะคะ ใครที่อยากสร้าง ทุ่งดอกไม้หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆ ปลูกเป็นแปลงหน้าบ้านทำเป็นทุ่งนะคะ นั่งจิบกาแฟนะคะ นั่งจิบกาแฟทำใจสบายๆนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใครที่ได้ชมคลิปนี้ก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ รวยๆเฮงๆทุกท่านเลย ใครที่เข้าชมคลิปก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ คุณนายแก้วตาวันนี้ขอส่งความสุขเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจทัก LINE ID ได้เลย หรือว่าโทรหาน้องก็ได้นะคะ เบอร์ 095 ค่ะ 219 7328 ใครอยากทำทุ่งคุณนายแก้วตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ รีบทักเลยนะคะ มีตัดแบ่งให้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ สวยๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกดกมากๆ การันตีความดกของดอกนะคะ นี่เลย คุณนายแก้วตาจ้า สวัสดีค่ะ